เลย
พวกพ่อ
เอ้า
ลุงและแม่ป้าอาหน้าเบาซุ้มผู้สาวสำน้อยซุ้มผู้เบาสำน้อยเพิ่นคอยเจ้าอยู่ผู้เดียว ว่ามาอยู่วันอื่น
เนอะ
อยู่ไปจะจึงเอาควรสั่งเจ้าเข้ามาเฮาคอยที่เต้าควรเจ้าเข้ามา
คิดงบ
ควรเจ้าไปเที่ยวเล่นหน้าที่ทองเมืองนา นางสนมนุ่มน้อยละชุ่มสานในเต้าคืนควรจะไปเที่ยวเล่นจุลาทานโนดา ควรจะไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำกันไฟไก่
เอ๊ะเอ๊ะ
หรือควรจะไปเที่ยวเล่น ยมมานา ลอย ลองควรเจ้าเคยไปข้างละทางไกลกว่าแจ้งควรจะไป
ครับสวัสดีครับผม ครับวันนี้มาขึ้นบ้านใหม่
ห้องสมุดกว้างพวงนาที
สีดอบิกกี้ครับผม สวัสดีครับแม่แอน
ควรจะไปอยู่ลีน้ำเลือกินผาควรไป
แม่แอนหรือเปล่านะครับผมควานลืมชื่อแล้ว สวัสดีด้วยครับผม
ชมขี่มัจจาลอย
มาขึ้นบ้านมาขึ้นบ้านใหม่บิกกี้ครับ
แลน
อยู่บ้านเดียวกันกับซีดอบิกกี้นี่เอง
หรือควรจะไปหวังกว้างให้มาเด้
ครับผมเมนครับผม
ออย่าได้ อยู่
อยู่ไกลๆกันครับ
อย่าได้ป่าพ่อแม่ไว้ อย่าได้เลยพี่น้องทิมกันทั้งปี
ครับผมอยู่ไกลๆกันครับผม ในบ้านพ่อควานเดินไปตรงนี้
เป็นจมหาง ว่ามังยือวันเอ้
เออ แม่แอนจ้าใช่จ้าครับพ่อควานไม่ได้ไลฟ์ ยูทูบ นานแล้วนะครับผม
ย
<laughs>
โอ้
ฮะเอาพี่บอก ฮะไม่ใช่เล่นดิน
ยนา
ยิงลิงเดย
ง
อืม ครับอ๋อแม่แม่แม่แอนแอนนะ
อือผู้ใดหายอันตรายอย่ามาเบียด
นี่นะครับดูซีโด ครับ
ความเดือดร้อนอย่ามา
บิกกี้ก็ให้ของขวัญด้วยครับผม
ใกล้ทางนี้ขอให้มีสุขล้นนั้นตั้งตื้อเตียวหิว
อ่า เขาให้ พวงมาลัยสมหวังนะครับ
ใต้ให้เสียงยายมี
นี่นะครับ
ขอให้สมบัติล้นนั้น
นี่ควาน
ตั้งบุญมา
นี่ควานเรียก
ก็อย่าได้ทุกข์ยากให้ไหลล้นเหลือสิ่งก่อ
ควานเรียกแล้ว
น ให้เรื่องน้องคือน้ำไหลมานั้นเนให้เป็นเอกลุง
โอ้ เอา ขอให้ได้พวงมาลัยเยอะเด้อสมหวังครับผมครับ
คนน้องกันตัวไตร คิดสิ่งใดขอให้เจ้าได้สมดังมโนหมาย
ครับ
ละเงินทอ
ไม่รู้
งมีหลายกดคือกวางล้านให้กินทานเรือล้น
เฮงๆมันๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
หานี้สูงนำทรงสูงประสงค์ดังที่ใจคิดไว้สมแท้คำดังหมาย
ครับยินดีกับบ่าวกี้ครับผมยินดีด้วยนะครับผมยินดีนะครับ
ว่ามาเยอะวันเดือน
นะครับบ้าน ได้ได้บ้านใหม่แล้วนะครับผม
นัง
ใหญ่ใหญ่มากนะครับ
ชาตุทยตุภวังชยมังคลัง
คนอันนี้ก็มีอ่า
ชยมหามงคลจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพล
ชาวบ้านนะครับมาช่วย มาช่วยัเออปะ
ง
มาแล้วมันเล่นดิน <laughs>
คลาน
คนเยอะมากครับผมคนเยอะมากครับผม โอ้ อืม ครับคนเยอะผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมอืม บ้านใหม่หลังงามใหญ่ครับฝีมือดีครับผมใช่แล้ว ครับหลังใหญ่มากนะครับผมทำได้สวยงามมากเลยนะครับ ทำได้สวยนะครับผมนี่มามา มาตรฐาน
បាទអះត្រួដៃត្រួ ជើងកូនចៅ យើង តតគ្នាបាទហាំនឹងរួចហើយហាំ នឹង រួចហើយ
มามาตรฐานดีอยู่ครับ โอ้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  ทุกวันทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ YouTube เลยนะครับ ก็จะทำนั่นทำนี่นะครับ อ่ามีหญ้ามีต้นสับปะรด กินไหมครับฟังสมหวังอู้ช่วงนี้ไม่มีเลยครับผม นี่ดูสมหวังนะครับเห็นแต่กระดูกแล้วแม่เอ้ยนี่ <laughs> นี่เลย ทุกวันนี้ไม่มีเลย แม่แม่แอนจะช่วยแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวสมหวังเอาหกล้อไปเอาเลยครับผม เดี๋ยวพ่อควานเห็นไอ้อยู่อยู่ชัยภูมิเขาเขาไปเอานะน่าจะประมาณ ไอ้ หาหกพันเลย เพราะว่าเต็มรถมันสามพันสามพันกว่านะครับ อืมราคาน้ำมันเท่าอีกสามพันเป็นห้าหกพันนี่แหละครับ เดี๋ยวพ่อควานมีทุนก่อนเดี๋ยวพ่อควานไปเอามาให้สมหวังกินสักหกล้อหนึ่งนะครับผมให้กินแบบเต็มที่เลย หกล้อมาใหม่ครับผมหกล้อมาใหม่ <laughs> ครับหกล้อมาใหม่ <coughs> เอาไว้ให้เอาไว้พาสมหวังไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะครับ <laughs> เป็น โอ้ พาเอาไว้พาสมหวังไปเที่ยว ขับเองหรือครับผมขับเองครับผม
បាទ ណធ្វើឲ្យតែភ្ញាក់ចេះវ៉ាអឺ <laughs> បាទអាចទៅចង់
โอ้ย ปะเด้อ อย่าเล่นดินเด้อ ขับเองครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว
ចង់
เดี๋ยวพ่อควานมีทุนก่อนพ่อควานจะไปเอามาให้กินให้อิ่มเลยนะครับผม
បាទ អាមើអាធំ ក៏ចង់ អាធំអាទូចក៏ចង់ អាទូចបា ទ
กินไหม <laughs> อ้วนๆหน่อย
เอาហាប់ចប់ហើយម៉ែអស់លើដៃសិតទៀត
นะครับนี่ใกล้
ភេទ អឡាមើ ម៉ែ គឺពី នៅណា អស់ទៀត
เขาทำพิธีใกล้ใกล้จะเริ่มเริ่มจะจบแล้ว
អូអឺនេះចង់ ចង់ បច្ចាក បានអឺ បច្ចាក
เก็บสมังเร็วนี่คุณยายคุณคุณยายผูกแขนนะเก็บบนสูง เก็บบนสูงบน บนมา
ចង់មិនជុំក៏ចង់នឹងកសេកទេបាទអឺចង់នឹងកសេកអឺ
ตัวเตียซีบ่
โอมมิติปิโสภควาโอมอรหังสัมมาสัมพุทโธโอมวิชาจรณสัมปันโนโอมสุติสวาหายะ
นี่นะครับอ่า คุณยายเขาเอา
ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระบิดามารดาตลอดทั้งคุณพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระเกศพระราหูพระลัคนาพระสเทวาขอเชิญเสด็จลงมาช่วยรักษาอายุของสองผัวเมียคู่นี้ให้ยืนหยัดอยู่ได้หลายๆร้อยปีเวียนมาบรรจบครบสิบสองราศีสิงห์กรกฎสิงห์กันดุลพระจิตธนูมังกรบุคคลผู้นี้
เขาเอินฝ่ายบ่ฝ่าย <laughs> ฝ่าย ฝ่ายผูกแขนนะครับ อ่าคุณยายสาธุค่ะ ครับผม นานาเล่งต้องหายาสด หาอ้อย <coughs> มี มี มีมีมีก็มีอ้อยอยู่นะครับแต่มัน
สองผัวเมียคู่นี้จะไปอยู่ไหนก็ตามไปต้องหลับไปต้องผ่อนไปต้องสับประเคราะห์ตัวนอกไปต้องสับประเคราะห์ตัวใน
ยังไงล่ะ มันอันนั้นไหม มันไม่ได้มันต้องไปหาดู
ตัวใดๆก็ดีขอให้อติโศกเตโศกอัศวัตปัสสวัตนิสวัตก็ดีจะเอาไว้ก็ร้ายตรงนี้ไปสู่เหรียญของพระสุเมนนะศูนย์โมศูนย์ทุตศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์สัพพะเคราะห์ทั้งหมดจงศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะทุกขปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกา
ทางเข้าอันนี้นะครับ เบน เดี๋ยวเดี๋ยวก็เสียง เป็นเป็นไงบ้างเนาะนะครับผมสบายดีหรือเปล่าครับ
โหนตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิติยาทานังตทันตุสทายาทีลังรากันตุสัพพทา
สบายดีป่ะครับผมช่วงนี้ โคสมหวังผอมลงนะ
ภาวนาภิรตาโหขจันตุเทวตาปตา
โอ้ยมันก็ ก็ก็ผอมอยู่นะครับผม
สัพเพพุทธาปลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ
เออ
เตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส
สมหวังผอมผอมหน่อย
สาธุอายุวโนขังพลัง สาธุ
สมหวังไม่ค่อยได้กินสับปะรดครับผมอ๋อสบายดีครับผม
จบเฮ้ยจบปันได้หาย
บาทเอาแม่ว่างพูดมาจองได้บัดช่วงนี้ตาอาจารย์สุดมัดวิธีเฮย
เดี๋ยวหา <laughs> เดี๋ยวหาคะแนนซื้อสับปะรดก่อนนะครับ
บาทนำนี่จ้ามีสตางค์มาลงมาจองได้คนเจ้ายืงนี่ก็บ้าน
เออปะ
เอาปลึงเป็นไรพรองก็เริ่มไปเตียทำไมเตียเป็นไรบิกี บาทกันเนี่ยตาอาจารย์ก็ลำเรียนุ่มเฮยกันเนี่ยก็ตายกันไรข้างปี
อ่าพูดเป็นภาษาเขมรนะครับผม
บาทเอาเนี่ย เนี่ยเนี่ยเครื่องบาทเราเป็นขึ้นจองได้เลยบาทช่วงนี้บาท
ฟังฟังออกปะครับภาษาเขมร ภาษาเขมรนะครับ
เอาหมดเลยบาทเดิมมีจานมาตุ้มหน้าที่วิทยาทางบาทหมดเลยบาทตัวต้องได้บางคนคนเจ้ายืนนี่คือบ้านที่ทำไมสวัสดีกีรวมทีมไปนั่นนี่นี่ยาที่กรอบาทเด้อ
ตอนนี้กินเยอะๆเด้อสมหวังครับ เดี๋ยวสมหวังได้ติ๊บอีกแล้ว แม่แม่แม่สมหวังได้ติ๊บอีกแล้ว สวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะสวย
บาทบาทบาทไงไงเจียวเวียออกไงเจียวเวียเบอร์ แต่ไงเจียวเวียบานเนี่ยก็บาทไม่บางคนคนเซยืนมวยคุย
ไม่ฟังไม่ออกอ๋อฟังไม่ออกนะครับ อ๋อนึกว่าฟังออกนะครับผม
นี่คือผู้มือบาทจองในหรือก็หุบใบหุบมือบาทเด้อ เราในก็ เธอหน้าใบหุบมือสันเนี่ยคนคนเพื่อบาทยาวก็เริ่มเริ่มมุง
อ๋อฟังไม่ออกนะครับ อ่าพูดเป็นภาษาเขมร
ช่วยกันเพลเธอกบาลจรูเหมือนเตี้ยอ๋อไม่ได้ให้ทะเลเตี้ยให้ใครโอ้มวนไปดอก
นี่ครับ อาจารย์เขาอันนี้ให้เบนโอ้ เย่ได้ทิปเยอะโอ้ยทิปยี่สิบบาทครับผมนี่ นี่นี่ นี่ได้ทิปอีกแล้วได้ทิปอีกแล้วคุณแม่เก็บ เฮ้ย ได้ทิปอีกแล้วได้ทิปอีกแล้วนะครับ เฮ้ย โอปิน่า ฮะ ทิปรถ อันนี้เป๊ปซี่น้องอ้อมนะครับผม ต่อเลยบานต่อเลย ก็ได้เต้กันเลย อาจารย์คลายอยู่ นี่ครับผมอ่า ก็มาผูกแขนด้วยกันนะครับผมนี่เฮ้ยเก็บเก็บโอ้เป็นนินแน่นอนเลยเก็บโอ้สูงที่ไหน สวัสดีจ้าเร็วจ้า จานสวยกันเร็ว โอ้สมังในทิปหกสิบแล้วครับ สิบบาทแล้วครับผมนี่ คำคูณคำคูณครับผม ครับ ฮะ อะไร น่า เอ้ มันเต้า ครับ เก่งๆครับผมโอ้เรื่องเรื่องเก็บทิปนะครับสมหวังเก่งนะครับผม เออนี่ของแท้นะครับแบงค์แดงเลยนะครับผม นี่เก็บบน นี่แบงค์แดงแบงค์แดง แบงค์แดงนะครับ โอ้สมังมันแล้วครับวันนี้สมัง สมังมันแล้วครับผม สมังมันแล้วไม่แอนเอ้ยนะครับผม เอา วางมันแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ ได้ค่าสับปะรดแน่จ้าโอ้ ค่าสับปะรดสาม สามพันสี่พันอยู่เลยครับ อันนี้ได้สองร้อยได้ร้อยหนึ่งแล้วได้ร้อยหกสิบแล้ว เลย ถ้าไม่เอ็นช่วยจะได้อยู่ครับผมค่าสับปะรด โอ้ สะสมคะแนนเนาะครับผมสะสมคะแนนครับ เดี๋ยวสะสมเป็นเล็กนิดหน่อยนะครับ นะครับคนเยอะนะครับผมมาช่วยกันนะ ช่วยผูกแขนนะครับผม โอ้ขอบคุณที่มาบ้านวิกกี้นะครับ ครับผม นะครับก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผม
កន្លងបងនេះយូរយានាងអើយបើបងណមែសយ
นะครับ โอ้ มายืนให้เป็นคู่กันนะครับผม นะครับตัวผู้กับตัวเมียนะครับผมก็ ขึ้นบ้านใหม่ก็เป็นจะเป็นคู่นะครับ มันจะได้แบบอะไรนะศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอ่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อนกันนะครับผมจะได้อ่าศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นแบบอ่าตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ตัวผู้ตัวเมีย สวัสดีค่ะสวย สวยกันเร็ว เก็บเก็บ ถอย ถอยหลังเร็ว ถอยหลังถอย สมังได้ทิปอีกแล้วครับผม สมังได้ทิปอีกแล้ว สมังได้ทิปอีกแล้ว ถอย เอา สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับวันนี้มาขึ้นบ้านใหม่นะครับผม อ่าโรงช้างครับสีดอบิ๊กกี้นะครับ นะครับมาขึ้นบ้านใหม่อ่าสีดอบิ๊กกี้นะครับผม นี่นะครับมาบ้านใหญ่เลยนะครับผม นะครับต่อไปก็ไม่เปียก อ่าไม่ตากแดดเปียกฝนแล้วนะครับ
បងចង់បានស្រីលុយណាណាត្រឹមយល់មើលទីអូបដៅ
พร้อมพร้อม
យកចា
พร้อมนะครับพร้อมพร้อม
នាង បារី ទុកណវចងណាស្រៅว่าหมูระมือชา
ช่วงนี้
เนียงลุยเร
ไม่มีคะแนนซื้อยาครับ
จะเราบาดัลวิเลีย
เอา
โยจึงนะเนียงลุยบางดาใครนอเนียงโอ้ยเฮ้ย អណាឡាបងអើយនាងលុយដាក់ស្រី មក អ
สวัสดีจ้าเร็วจ้าเลย
ូយ
เดิน
បាទនៅបងប្អូនបាទที่จองได้ที่ตัวมันเลยบาทบายจอกบาทเนี่ยมันก็จอบมันจอบกับกับเขาครับ
นะครับมาฟังกันตรึมนะครับผม
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ
กันตรึมนะครับ
เมื่อผูกแขนแล้วก็เอากับเขากับน้ำท่านเราไปกินเขากินน้ำน้ำกันครับพอพนมเอาไว้แล้ว ครับผมมาเลยก็ครับในวันทุก
เก็บเก็บเก็บทิปหน่อยสมังเก็บ
บาทไปนี่ก็ไปเนี่ยมันก็จับมันจับด้วยแม่ครูมือพร
ได้แล้วครับได้แล้ว
บาทแม่ครูมือพรามมือแกงองค์เตะเตะกินชุดจองได้ก็มือพอง
อ่า คุณยายเต้นแล้วนะครับคุณยายเต้นแล้ว
แล้วจับไปเนี่ยมันก็จับครับมันพานุ่มลุกนุ่มวิ่งครับ
ยายเต้นแล้วครับ โอ้ตะโคไหม ตะโคเป็นตายานอย่างเดียวเนาะ สามเห็นมันกระยานแล้วตะโค เออเร็ว ต้องพูดทีนึงว่าเออ เนาะ ไปเลยบอก เอ้ย เอาเอาไปไว้ก่อน อันนี้ เออ เออ เออเก็บเก็บ บนชุก เออโอ้สมังได้สองร้อยเลย จะได้จะได้จะได้คะแนนค่านั้นแล้วครับ ค่าสับปะรด เดิน ว่า นี่สมังมาแล้วครับมาแล้ว สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ เออ สวัสดีครับเอ่อพี่บาวกี้นะครับ สวัสดีพายน้ำพุนะครับ เอาไปพูเลยโม เอาไปพูเลยนะเอานี่ไว้ปะ เอาไปปะ ฮะ เนี่ยนี่นี่ เงินไหม เงิน เอาไป ไม่บอก ไอทิศเอานี่ไปพูไอทิศ เจ็ดเอานี่ไปให้เขาเนี่ย เออ ฮะ มันมือเจริญ ฮะ นี่ อ่าเสร็จแล้วนะครับผมนี่เสร็จแล้ว พ่อเด็กคาครับเขาเล่งเออเก็บเก็บ สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวย โอ้ขอบคุณมากนะครับนี่นะครับ อ่านะครับ นี่นะครับคน อ่าขึ้นบ้านนะครับซีดอบิกกี้นะครับผมนี่นะครับอ่านะครับนี่ <laughs> ก็ได้บ้านใหม่แล้วนะครับผม อ่าบิกกี้บ่ฮอนแล้วครับผมบ่ฮอนบ่ฝนบ่ตากบ่ตากแดดแล้วครับ มีหยังให้สร้างกินเนบอ อ๋อมีครับหญ้านะครับผมมีหญ้าอยู่ อ่านะครับผมอ่าอันนี้เอาไปผูกแล้วนะครับ ไป อ่านะครับผมเสร็จเสร็จแล้วนะครับผม นะครับเขาก็ผูกแขนผูกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต่อไปพวกควานก็จะเอาช้างไปผูกเบนโน่สมมัง เออ มันคือกินดีเถอะวะ โอ้ โอ้สมหวัง กินเยอะๆเด้อครับผมสมหวังจะได้กินเยอะๆ เบน อ่าเสร็จแล้วสีดอบิกกี้เดินตามตูดมา ก็ผูกอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกันนะครับ เอ้า โทรศัพท์นี่เออคือสัมผัสบ่ได้วะ อืม ถึงเลขได้ไหมซื้อไอโฟน มาถึงเลขที่ซื้อไอโฟนเนี่ย เนาะ บาท โอ้โย ใส่โทรศัพท์ราคาหมื่นน้ำเขาเนี่ยเนาะให้กันใส่แต่ราคาร้อยกว่าเก่าเว้ย โอ้โหมึงกินเลย กินดีมากนะครับเฮ้ย นี่นะครับ สีดอบิกกี้เดินมาตามตูดตามหลัง นี่ปะ นี่นี่อู้ อันนั้นเขาหัก โอ้สิ สมังมานอยู่นะครับวันนี้สมังมานนะครับนี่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  นี่นะครับโอ้นี่อยู่ในพวงมาลัยยาวเลยนะครับ นี่โอ้ นะครับ ไปวะ นี่นี่ถึงบ้าน ถึงบ้านแล้วครับนี่บ้านสมหวัง นี่มาถึงบ้านสมหวังอันนี้ไอ้ตรงนี้เป็นนี่สีดอบิกกี้ก็เดินไปผูกอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกัน นี่นะครับ อันนี้เขาเอามาล่ามไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ เดี๋ยว <laughs> มันมานครับผมมันมานครับ มันมันอุ้ยอยู่บ้านไม่ไกลกันครับผมอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่เนี่ย มองมองไปก็เห็นนั่นนะครับอืมมองไป ใส่ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังบ้านสมหวังเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่สมหวัง สิ้นเดือนเด้อ แม่จะมาอุดหนุนกล้วยครับผมขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวสุดพควานลงก่อนหน้าเอ้า เออ เออ หนึ่งมีนาไลฟ์ขายผลไม้กล้วย เนเดอร์อ๋อหนึ่งมีนาครับผมครับ พ่อควาน วันที่หนึ่งว่ะโอเคครับผมเดี๋ยวพ่อควานไปซื้อกล้วยมาไล <laughs> โอ้ยนะครับผมรถก็ยังไม่ได้ออก รถเต็ดๆรถเต็ดๆ ไหนอะอันนั้น ไป มันสู้ๆนะนับ นับติปนับติปเบ่ง เบ่งแม่น้ำโอ้ยนะครับผมได้ยุสี่ห้าร้อย <laughs> ฮะ มาเร็ว ได้ค่ากับข้าวอยู่นะครับ ได้ค่าอ้อยสมังไหมเอา เป็น มุกเรน รถมองหน้ามา
ขนุกี
เอา มามามา มามา อันนี้ไอ
เคินคะแนน
เพิ่งไปเอามาแต่ป่านะครับ รีบรีบมาอย่างเร็วนะครับผมเขาบอกว่ารีบรีบ ควันมา
ยังไม่นี่นี่นี่ ดุกดิกออก
เอารถไปใส่มาเลยนะครับเอามาแต่ป่า จะพาไปดูพิธีนะครับยกขายก อยู่ยังไงรถยังไม่ได้ออกเลย
เดี๋ยวสว่างดึงรถ
เอา เป็นเป็นถอยได้ไหม
คลาสนะคลาสเอากดมา
อืม
อันนี้เลยนะ บางทายที่
เออ เอาเอาเอา อ่าเจอกันใหม่สมหวังกันสวยครับผมนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวพ่อควานก็จะ อ่าไปหาตัดหญ้าให้สมหวังต่อ เอาเอา ไป นะครับก็เดี๋ยวพ่อควานก็ขออนุญาตปิดการไลฟ์อ่าเพียงเท่านี้เลยนะครับผมเพราะว่าพ่อควานจะเอารถออกนี่นะครับ รถพ่อควานเฮ้ย
ขาดนะ
เออ นะครับ อันนี้ซื้อมาสองล้านห้านะครับ <laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่ ติดไม่ติดคอยดูครับ
ไม่ติด <laughs>
โอ้ ทำไม ห่างนะโบ
อ่ะค่ะ
เอาละครับผม ไปนะครับไปเจอกันใหม่นะครับผม
วัดอะไร
ไปไปไป